สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายลี่ขี้บ่นกับข้าวครัวคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาแกงส้มปลาทูเนาะจ้า ใส่หมากมะรุมหรือว่าหมากผักอีฮอมบ้านเฮานี่แหละจ้า ยายลี่ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่รับชมติดตามคลิปให้ยายลี่เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เปิดแก๊สแล้วยายลี่ก็ใส่น้ำลงไปเลยจ้า เพราะว่าแกงส้มบ่มีของคาวเนาะจ้าเนาะ ปรุงเครื่องได้เลยจ้ะ ก็สิมีพริกแกงจ้ะ มะขามเปียก แล้วก็กระชายจ้ะ แล้วก็หอมแดงจ้ะ ยายลี่ตำมาแล้ว ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ก็ปลาทูจ้ะ ยายลี่เอาแบบฉีกแล้วก็แบบตำนำจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ปรุงเครื่องได้เลยจ้ะ เกลือน้อยหนึ่งเนาะจ้ะ ผงนัวจ้ะ ชูรส เพิ่มรสชาติจ้ะ รสดีไปน้อยหนึ่ง น้ำตาลจ้ะ ต้องใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งเด้อจ้ะ น้ำปลาจ้ะ บ่ได้ใส่หลายเพราะว่าปลาทูมันนัวอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยายลี่ปอกมาแล้วจ้ะ หมากมะรุมหรือว่าบ้านยายลี่เอิ้นผักอีฮอมนี่แหละจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะพี่น้อง แกงส้มอาหารแต่ว่าแซ่บๆ อาหารบ้านๆ เฮานี่แหละ แล้วก็เฮ็ดง่ายพร้อมจ้ะ ก็ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ สุกแล้วจ้า เป็นตาแซ่บพี่น้อง เฮ็ดง่ายเด้อจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนจ้ะ บ่ได้ปรุงเพิ่มเลยจ้ะ อาหารบ้านๆ เฮาเฮ็ดง่ายแซ่บๆ พร้อมจ้ะ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ ยายลี่สูตรกะเนาะจ้ะ ข้าวคั่วทุกมื้อบ่ได้เพิ่มเลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำยายลี่จ้า